สวัสดีครับผมป๋อมทวีศักดิ์นะครับเป็นเจ้าของสวนนายช่างสวนผักนะครับวันนี้ผมจะมาให้ข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างการทำการเกษตรแบบเคมีนะครับกับการทำเกษตรแบบธรรมชาติหรือว่าแบบอินทรีย์นะครับ มาดูการทำเกษตรแบบเคมีก่อนนะครับ การทำเกษตรแบบเคมีนะครับก็คือ วิธีการง่ายๆคือ เราเพาะปลูกนะครับเราก็ใช้ปุ๋ยเคมีเป็นหลักนะครับในการ เป็นธาตุอาหารให้กับพืชนะครับเมื่อเราใช้ปุ๋ยเคมีนะครับจะทำให้ดินที่เราเพาะปลูกนะครับมันแข็งแล้วก็เป็นกรดนะครับวิธีการของเขาก็คือเมื่อดินแข็งดินเป็นกรดนะครับเราก็ใช้รถไถนะครับโรตารี่ตีพรวนไถพรวนนะครับเพื่อที่จะสามารถเพาะปลูกได้นะครับเสร็จแล้วการเพาะปลูกของเขานะก็ส่วนมากก็จะเป็นปลูกพืชซ้ำๆซ้ำๆนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเพาะปลูกเสร็จนะครับเขาก็จะ ดูแล พืชพันธุ์ของเขาโดยการใช้ยาฆ่าหญ้านะครับเพื่อฆ่าหญ้านะครับใช้ยาฆ่าแมลงเพื่อกำจัดแมลงที่เป็นศัตรูพืชนะครับอันนี้คือวิธีการในการ เพาะปลูกแบบเคมีซึ่งจะเห็นแล้วว่ามันเป็นอันตรายต่อพวกเรานะครับ มาดูการเพาะปลูกแบบ เกษตรแบบธรรมชาติหรือว่าอินทรีย์กันนะครับ การทำเกษตรแบบธรรมชาติหรือว่าอินทรีย์เนี่ยมีหลักการอยู่สามหลักการนะครับอันที่หนึ่งนะครับ เราจะเริ่มต้นจากการ ปรับปรุงดินนะพัฒนาดินบำรุงดินนะครับให้ดินนะอุดมสมบูรณ์นะครับเสร็จแล้วเราค่อยเพาะปลูกพืชนะครับ เสร็จแล้วอันที่สองนะครับในการเพาะปลูกพืชนะครับเราก็จะเพาะปลูกพืชหมุนเวียนนะครับจะไม่ปลูกพืชซ้ำๆนะครับ อันที่สามนะครับเราจะรักษา แมลงนะครับที่เป็นประโยชน์กับพืชนะครับ อันนี้คือลักษณะของการเพาะปลูกแบบเกษตรธรรมชาติหรือแบบเกษตรอินทรีย์นะครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้นะครับคุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจนะครับนายช่างสวนผักนะครับหรือว่าช่องทาง YouTube นะครับนายช่างสวนผักนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย